สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ภาคอีสานครับผม และที่เห็นอยู่นี้นะครับ ดูเหมือนฟาร์มเลี้ยงกุ้งใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือเป็นบ่อเลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมนะครับ แบบพัฒนานะครับ ซึ่ง มีการปู PE นะครับผมมีการใช้อุปกรณ์ Infrastructure Facility ต่างๆนะครับผมครบวงจรถือได้ว่าเป็นฟาร์มเลี้ยงที่มีความทันสมัยและก้าวหน้ามากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญก็คือ กับคำถามที่ว่าเลี้ยงปลานิลปลาทับทิม กับระบบการเลี้ยงขนาดนี้คุ้มค่ากันไหมกับมูลค่าของผลผลิตหรือสัตว์น้ำนะครับผม เรามีคำตอบกันนะครับสำหรับ เจ้าของธุรกิจที่นี่นะครับผมที่มีความฝันที่จะเลี้ยงปลาบนทะเลทรายของอีสานนะครับเราจะไปชมกันว่าเขามีความคิดยังไง แล้วก็ในเรื่องของตัวมุมมองในเรื่องของธุรกิจการเลี้ยง แล้วก็คอนเซปต์แนวในเรื่องของระบบการเลี้ยงนะครับผมทำไมถึงต้องเป็นระบบการเลี้ยงแบบนี้ และในระยะยาวมีความคุ้มค่าอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางเจ้าของชลประพัฒน์ฟาร์มนะครับผมคุณพัฒนาทีแป้นทองสวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับผม
ครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะคิดยังไงกันมานั่งกันตรงนี้ฮะที่ร่มๆไม่ยืนที่ร่มๆไม่คุยกันมานั่งให้อยู่กลางแดด <laughs> ให้เผาเล่น <laughs> ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผม เนี่ยจากที่ได้เห็นก็คือฟาร์มของเราเนี่ยถือว่าเป็นฟาร์มปลานิลปลาทับทิมที่เลี้ยงแบบว่าระบบพัฒนามากถามก่อนเลยว่าแนวคิดตรงเนี้ยทำไมเราถึงเอาระบบการเลี้ยงที่ทันสมัยเนี่ยหรือว่าเป็นการเลี้ยงแบบหนาแน่นหรือพัฒนาเนี่ยมาใช้กับการเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมที่
ตั้งต้นเลยเนาะ พี่อะ เป็นคนทำปศุสัตว์มาก่อน
ครับ
พี่คิดว่า เฮ้ยการเลี้ยงปศุสัตว์ของพี่อะ แม่งทำได้ว่ะทำไมปลาเราจะทำไม่ได้วะ
ก็เลยเอาระบบตรงนั้นเอามาจับตรงนี้
เอาระบบตรงนั้นน่ะ บางส่วนตรงนั้นน่ะมาใช้ตรงนี้
ครับ
มันก็เป็นไปได้อ่ะเฮ้ยมันตื่นเต้นน่ะพี่อยากทำอ่ะ
นั่นหมายความว่าเราเห็นในส่วนของการเลี้ยงไก่ปศุสัตว์เนี่ย ระบบของเขาอ่ะเป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่ามัน advance ยังไงยกตัวอย่างคร่าวๆอ่ะ
ยกตัวอย่างคร่าวๆก็คือ การเลี้ยงไก่เนื้อในระบบปิดเนี่ย ทุกวันนี้เทคโนโลยีนะ ตาชั่งอาหาร ตาชั่งลูกไก่ ควบคุมความชื้นควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ควบคุมแสง ควบคุมระบบทุกอย่างภายในเนี่ย ไก่เนี้ยสามารถควบคุมได้ 99% แล้วตอนนี้
99% เลยเหรอฮะ
99% เนี่ย
นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่อินพุตเข้าไปในระบบให้มันเป๊ะเนี่ยเท่ากับว่าเป้าหมายในการเลี้ยงในการผลิตไก่ของเราเนี่ยก็จะออกมาเลี้ยงกำหนดจับที่กี่วันน้ำหนักเท่านี้เป๊ะเลยเหรอพี่
เป๊ะเลย สิ่งที่เข้าไปถูกต้อง ออกมานี่เป๊ะเลย พี่คิดว่าการที่พี่ มองเห็นตรงนั้นมาพี่ก็บอกว่าทำไมปลามันทำไม่ได้วะ พี่เลยเอาจุดตรงนั้นน่ะมาทำที่นี่
เลยเอาตรงนั้นระบบตรงนั้นวิธีคิดแบบนั้น mindset ในการทำธุรกิจไก่
เอาไปดู ใช่
ระบบมาลงที่นี่
ใช่
ทำไก่ก็ดีทำเลี้ยงไก่ดีๆอยู่แล้วเป็นอาเซียดีๆไม่ชอบทำไมถึงหาเรื่องอุตริมาเลี้ยงปลาพี่ถามหน่อย
ชีวิตของเราต้องหาความท้าทายนะ
ครับ
แล้วสิ่งตรงนี้มันคือความท้าทาย พี่ว่า มันเป็นไปได้ แต่เราต้อง ใส่ความชำนาญที่เรามีเข้าไป
ท้าทาย ทำไมถึงอยากท้าทายท้าทายจุดไหนบ้าง
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะเป็นจังหวัดที่มีน้ำเป็นทรัพยากรที่น้อยมาก และคนที่นี่ก็กินปลาอยู่ แล้วเราก็รับปลาที่อื่นมากินอยู่แล้วทำไมเราไม่ผลิต เพื่อให้คนในพื้นที่ตรงนี้หรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย ได้ ปลาที่มีคุณภาพ ปลาที่เขาเรียกว่า ปลาที่แบบปลอดภัยอ่ะ เหมือนไก่อ่ะที่ เหมือนไก่อ่ะที่ว่าเราทำสินค้าแบบคุณภาพออกมา
ไปที่เราส่งออกได้
เป็นที่เราส่งออกได้ เราอยากทำสินค้าเกรดส่งออกอ่ะ
อ่า
ให้คนพื้นที่ตรงเนี้ย
อ่า
ได้รู้ว่าเฮ้ยปลามันก็เราทำปลาเกรดส่งออกให้คน
ในพื้นได้กิน
ที่เนี่ย ได้กิน
ใช้เยื่อเบลปลาจากที่อื่น
ใช่
เราก็เห็นแล้วว่าถ้าเราเลี้ยงปลาที่เนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะขายปลาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่อื่น
อ่า
ตลาดที่อื่นเขาเอาปลาที่อื่นมาขาย
อ่า
แต่นี่ปลาในพื้นที่แล้วก็เป็นปลาที่มีคุณภาพเป็นปลาที่มีแหล่งที่มาปลาที่ตรวจสอบย้อนกลับได้เนี่ย คุณจะไม่กินเหรอ
อืมครับ จริงก็จริงเนาะ ก่อนที่จะโอเคละเห็นไหนๆก็พูดมาขนาดนี้ละก่อนที่จะไปลงลึกระบบฟาร์มเนี่ยให้โม้ <laughs> ให้โม้ถึงคุณภาพปลาของเราก่อนว่าเป็นยังไงผลผลิตเราเป็นยังไงบ้างคุณภาพปลาเรา
คุณภาพปลาเรานี่นะ บ่อที่เนี่ยเป็นบ่อ PE 100% ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นโคลน ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ได้มาตรฐาน GAP
อืม
ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อม
อืม
พี่อยู่ไกลมา เราจะอยู่ร่วมกันกับชุมชนยังไง ปลาเราก็ต้องอยู่ร่วมกันกับชุมชนเหมือนกัน ถ้าเรามุ่งมั่นในธุรกิจแล้วเราไม่มองถึงชุมชนในนี้เราไม่ทำพี่ไม่ทำ
นี่ถึงเป็นที่มาของระบบฟาร์มแบบนี้
ใช่เราต้องที่มาต้องเป็นระบบฟาร์มอย่างนี้ถ้าฟาร์มตอบโจทย์ชุมชนไม่ได้ ถ้าฟาร์มมีปัญหากับชุมชนเราไม่ทำ
ครับผม เอาละในเรื่องของตัวนี่คือเราก็เลยลงมือทำเลย
ใช่เราเลยลงมือทำ
พื้นที่ของทางชลประพัฒน์ฟาร์มนะแห่งเนี้ย ลงทุนไปยังไงบ้างระบบฟาร์มเป็นยังไงพี่ เราทำอะไรบ้างบนพื้นที่เท่าลงพื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่ดินแปลงเนี้ยเป็นพื้นที่ดินประมาณ100ไร่
ครับ
มี บ่อซึ่งอนุบาลปลาเล็กอยู่3บ่อเพื่อให้เป็นปลานิ้ว เขาเรียกว่าป
ปักกิ่ง
ลาปิง เพื่อมาลงอีก22บ่อ บ่อที่นี่มีขนาดที่เลี้ยงเป็นปลาเนื้อเนี่ยขนาด1ไร่ น้ำมีอยู่ประมาณสัก 3,000 คิว ประมาณนั้น
ก็คือหนึ่งบ่อเนี่ยมีน้ำประมาณ 3,000 คิว
3,000 คิว
แล้วก็เรื่องของตัว ความลึกของบ่อและเรื่องของตัวเครื่องตีน้ำการให้อาหาร auto feed อะไรต่างๆไอ้ตรงเนี้ยคิดว่าต้นทุนมันอ่ะเพราะว่ามองระบบเนี่ยน่าจะต้นทุนเรื่องของการผลิตน่าจะสูงแล้วเราอยู่ได้ยังไงอ่ะพี่ เลี้ยงปลานิลปลาทับทิมมันไม่เหมือนกุ้งนะกุ้งอันนั้นมันมีมูลค่าแต่เนี่ยมันเป็นปลานิลปลาทับทิมนะ
ปลานิลปลาทับทิมเนี่ย หนึ่ง ที่เนี้ย ฟาร์มขนาด100ไร่22บ่อเนี่ย มีผู้จัดการ1คน มีคนเลี้ยง8คน จบไม่มีคนอื่นนะ คุณมีหน้าที่ให้อาหารใส่ถังให้เรียบร้อย <coughs> ระบบคอมพิวเตอร์ สั่งการว่าเราจะให้อาหารช่วงไหน เราจะหยุดอาหารช่วงไหน และเราจะให้ปริมาณเท่าไหร่ พอ คุณมีหน้าที่เสิร์ฟ ผู้จัดการนักวิชาการมีหน้าที่ดูแลคุณภาพ การให้อาหารปลาแค่นั้น เราแยกหน้าที่กัน
ครับ
ความชัดเจนของหน้าที่สำคัญ และทุกคน ก็ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองได้รับเป้าหมายไปจบ ที่นี่ใช้คนน้อยมาก
ใช้คนน้อยมาก <coughs> เนี่ยใช้คนน้อยไม่เท่าไหร่เนี่ยทั้งในเรื่องของตัว facility ที่ลงทุนไปเนี่ยเครื่องตีน้ำเนี่ยตีตลอดเลย ออกซิเจนใต้น้ำก็มี auto feed แล้วไหนไอตัวจ่ายอาหารอีกที่ว่าจ่ายอาหารจากถังใหญ่มา auto feed เนี่ย ผมถามนิดนึงอ่ะ ที่เลี้ยงแล้วมีกำไรเหรอปลานิลปลาทับทิมอ่ะ
บ่อเนี้ยที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยบ่อเนี้ย พี่ผลิตปลานิลเนี่ย22 ตัน 20 ถึง 22 ตัน <coughs> เมื่อเรา ผลิตได้ เขาเรียกว่าปริมาณ ที่มากเรากำไรน้อยแต่ปริมาณเรามาก มันก็เลยคุ้มค่ากับการลงทุน
อยู่ได้
อยู่ได้ อัตรารอด 99% อัตรารอด 95%
หมายความว่าที่เราทำระบบอย่างเงี้ย ใส่ทุกอย่างลงไปเนี่ย input ในส่วนของตัว
ใช่
อะไรต่างๆลงไปอ่ะเพื่อจะ control ในเรื่องของตัวอัตรารอด
อัตรอด คุณเลี้ยงในกระชัง คุณเลี้ยงในแม่น้ำ วันหนึ่งน้ำแดงมาตายหมดแล้ว ต้องรีบเอาขึ้น ของพี่ อุณหภูมิพร้อม เครื่องตีน้ำค่าดีโอพร้อมอะไรพร้อมอยากจะปล่อยวันไหนอะ ตรงไหนอะค่าดีโอปล่อย ไม่ได้เราก็ยืดหน่อย เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะ ตอบ support ว่าตลาดต้องการตอนไหนเราเสิร์ฟได้ตอนนั้น
นี่เป็นเหตุผลว่าเรามาอยู่ได้ใช่ไหม
เอาจริงแล้วนี่คือเหตุผลที่เราอยู่ได้
ทั้งที่ดูเรื่องของตัวระบบการผลิตน่าจะต้นทุนสูงแต่จริงๆแล้วเรามีกำไรอยู่ได้
ใช่ เรามีกำไรอยู่ได้ณชั่วโมงนี้ด้วยนะ
หลังชั่วโมงนี้ด้วย ก็คือทั้งที่สถานการณ์โควิด2 ปีก็ไม่เป็นไร
มันก็ต้องมีความลำบากบ้างแหละ จะพูดไปเดี๋ยวก็เหมือนขี้โม้อะไรเงี้ย
<laughs>
แต่ที่จริงแล้วตอนเนี้ย <coughs> เราปรับเปลี่ยนวิธี เราหาสิ่งที่เหมาะสมกับฟาร์มเรามาใช้ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย แล้วเอาออกในช่วงเวลาที่ คนอื่นเขาเจ็บแต่เราก็ถามว่าเจ็บไหมมีเจ็บบ้างแต่เจ็บน้อยที่สุดแต่เจ็บตอนที่เขาเลวร้ายที่สุดนะ
ครับผม <coughs> เข้าใจละโอเคละมาถึงอีกประเด็นหนึ่ง โอเคละเรื่องของตัวทำฟาร์มไก่พี่เก่งนี่แน่นอนตัวจริง แล้วมาเลี้ยงปลาเนี่ย ทำไมถึงที่ว่าท้าทายอยากจะเลี้ยงเราเลี้ยงแล้วด้วยเนี่ย เอาความรู้มาจากไหนพี่
ที่มีความรู้ส่วนหนึ่งก็คือความรู้ทางด้าน <coughs> เทคโนโลยีของไก่เนาะ มาบวกกับ องค์ความรู้ที่เรามี partner มีเพื่อน ที่เดินไปด้วยกัน จุดนี้ก็คือเราได้ ทีมคากิ้วเข้ามา support
เขา support อะไรเราบ้างอะพี่
โอ้ support ทางด้านวิชาการ support ของการตลาด support วิธีการเดินของการตลาด คุยกันได้ทุกเรื่อง เหมือนเรามีเพื่อนสนิทเราคุยกับเขา เราหาคำตอบร่วมกันเราไปด้วยกัน
ก็คือคาคิวเขาจะมาช่วย support เรื่องของตัวระบบว่าจะใส่อะไรยังไงเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มาอบรมนักวิชาการ
ทั้งเพิ่มทั้งลด ตรงนี้เราประหยัดได้นะพี่ ตรงนี้เราต้องเพิ่มเพื่อเราจะได้ตรงนี้เพื่อจะเอาไปต่อได้นะพี่ คากิ้วเขาแนะนำคากิ้วเขาตอบโจทย์
ครับผม โอเคละมาถึงในเรื่องของการเลี้ยง ตรงเนี้ยเราสั่งลูกน้องยังไงแบบว่าให้อาหารวันละกี่รอบโปรแกรมอาหารเดินยังไง น้ำเราวัดคุณภาพทุกกี่วันเล่าให้ฟังหน่อยพี่
ที่นี่วัดคุณภาพน้ำทุกวัน
อืม
อาหารเป็นโปรแกรม วันนี้บ่อเนี้ย20 ตัน20 ถุงใส่จบ ที่เหลือเครื่องคอนเทนเนอร์ดำเนินการ มีคนมาดูว่ากินหมดไหม เราจะทำยังไงให้ปลากินแล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยจะมีคนคอยเช็คตลอดเวลา
อืมอาหารต้องไม่เหลือ
ไม่เหลือแน่นอน
ครับเหลือทำไงพี่ถ้าเหลือ
อาหารเหลือ ไม่ได้ อาหารเหลือคือต้นทุน อาหารถุงหนึ่งมูลค่าเท่าไหร่แล้วทำให้เหลือเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ฮะ เราจะต้องทำให้เขากิน ได้อย่างที่เขาสมควรกิน
อืม
ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
อืม
ให้เหมาะสมกับช่วงระยะเวลาที่เราจะให้เขากิน
อืม อืม
ที่นี่การตั้งโปรแกรมอาหารเนี่ยเช้าสายบ่ายเย็น
ครับ
และการคำนวณในการหว่าน ให้เหมาะ ปริมาณการที่หว่านทุกครั้งเราจะ คำนวณทุกครั้งเราจะคำนวณมาเลยว่าเฮ้ยหว่านตรงนี้จะประมาณกี่กิโล แต่วันหนึ่งเราจะไม่ให้เกินนี้ เราให้ตาม feed intake
ก็คือไอการกินจริง
การกินจริง
อัตราการกินจริงๆ แต่ว่าการจัด condition มีเครื่องให้อากาศอะไรต่างๆก็ทำให้ปลาแข็งแรงแล้วก็กินอาหารได้ดีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมย้อนไปที่อีกนิดนึงก็คือเราก็อนุบาลลูกปลาเองด้วย
อนุบาลลูกปลาเอง
ครับผมข้อดีของการอนุบาลลูกปลาเองคืออะไรพี่
การอนุบาลลูกปลาเองเนี่ย เราจะได้รู้คุณภาพของลูกปลา
ครับ
ที่จะมาเข้าบ่อ ของเราสองเราได้คัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี มาอยู่ในการอนุบาลลูกปลา
อืม
นะครับผม แล้วเราก็ได้ คัดจนแบบปลาของเราเนี่ยที่เข้ามาตรงนี้ได้คุณภาพแน่นอน ถ้าเราไม่ดูแลถ้าต้นทางเราไม่ดี ปลายทางที่จะออกไป มันก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
เราเลยต้องอนุบาลลูกปลาเอง
ครับ แล้วเรื่องของน้ำเนี่ยครับมีการปรับคุณภาพน้ำก่อนเข้าฟาร์มยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมมีไหมฮะ
เราก็มีการปรับค่าอาคาราย ปรับค่า การฆ่าเชื้อนะครับผม โดยวิธีเป็นโปรแกรมออกมา
อืม
อันนี้ ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
ต้องมีโปรแกรมแล้วก็ต้องมีนักวิชาการ
อืม
ซึ่งดูแลใส่ใจตรงนี้โดยเฉพาะ เราใช้คนให้ถูกกับงาน
อืม ครับใช้คน
ครับ
ก็คือน้ำก็ต้องมีการฆ่าเชื้อให้ก็คือจะมีนักวิชาการคอยดูในแต่ละเรื่องไปเลย
ใช่ ใช่
อาหารก็ดูไปน้ำก็ดูไปคุณภาพน้ำก็วัดไป
ใช่
อืมครับผมอันเนี้ยบ่อหนึ่งอ่ะครับผมบ่อหนึ่งไร่เนี่ย พี่ปล่อยปลาเท่าไหร่ลูก
อย่างบ่อเนี้ย ปลานิล 22,000 ถึง 23,000 ตัว
22,000ถึง23,000ตัวต่อบ่อ
ต่อบ่อ
บ่อนี้ก็คือใช้ปลาปล่อยปลาขนาดกี่กรัมพี่
วิธีการทำงานของเราเนาะเราจะเลี้ยงปลาขนาดถ้าเป็นปลาใบมะขาม เราจะเลี้ยงให้ได้20 กรัม
ครับ
เราก็จะย้ายบ่อ พอย้ายบ่อเสร็จปุ๊บ <coughs> เลี้ยงให้ได้ขนาด150 ถึง 200 กรัมแล้วก็ย้ายบ่ออีกครับครั้งหนึ่งคราวนี้ ปลาเนี่ยจะเริ่มต้นสตาร์ทที่150 ถึง 200 กรัมไปจนจับอยู่ที่โล2โล1โล2
ก็คือประมาณโล1โล2ทำไมเราถึงลงปลาที่ว่า150ถึง200 กรัมที่เป็นใหญ่ขึ้นมาเพราะอะไรคะเหตุผล
เราต้องผ่าเชี่ยวออก เพราะว่าต้นทุนของปลาเล็กอะ เราทำต้นทุนปลาเล็กเนี่ยปลา20 กรัมเนี่ยเราอนุบาลได้ถึง 50,000 ตัว 60,000 ตัว ปลามันอยู่ได้ แต่ถ้าตอนมันโตขึ้นมามันอยู่ไม่ได้เราก็ต้อง ย้ายบ่อมันมา แล้วปลาที่เราย้ายบ่อเนี่ย เราจะได้คัดไซส์ได้เฮ้ยปลานี้นะเราเริ่มต้นที่150 กรัมนะปลาบ่อนี้เราเริ่มต้นที่200 กรัมนะ แล้วตอนมันโตมันจะโตได้ขนาดใกล้เคียงและไซส์ เสมอกัน
ในเรื่องของตัวเมื่อกี้เราคุยเรื่องของอัตราปล่อยก็คือประมาณ 20,000 ถึง 23,000 ตัว แต่พอดูผลผลิตที่พี่บอกว่า22 ตันก็เท่ากับว่าอัตรารอด 99% มันเป๊ะเกือบจะเป๊ะเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมพี่
ปลาที่นี่พอย้ายบ่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นปลาตัวที่ได้ไฟอะอัตราการตายเนี่ยเราเห็นเด่นชัด ว่ามันตายไหมนู่นนี่นั่นไหมมันเกิดโรคอะไรขึ้นไหมเนี่ยเราเห็นเด่นชัด การควบคุมมันง่าย
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลย
22 ตันตัวละโลโลนิดๆเป็นคัดเป็นตัวตัวเลยปลาเนี่ยเห็นง่ายเลย
โลนิดๆออก ปลานี่ครับเป็นตัวตัวออกได้เลย
ครับแล้วในเรื่องของตัว เรื่องของโปรแกรมจุลินทรีย์เรามีใช้ครับในการบำบัดน้ำจะเป็นไหม
จำเป็น เราต้องใช้จุลินทรีย์เราต้องใช้ปูนขาวเราต้องใช้ เขาเรียกว่าตามโปรแกรมอ่ะ
ครับ เลี้ยงรอบหนึ่งกี่วันจับปลา ได้ขอบของเนี่ย ปลาได้โลหนึ่งโล
ถ้ามาสตาร์ทอยู่ที่
150 ถึง 200
150 ถึง 200เนี่ย เลี้ยงอยู่100 วันถึง120 วัน
120 วันถึง100 ถึง 120 วัน
110 วันถึง120 วัน
ครับ
ได้ไปอะ
ได้ไฟแล้ว ครับผมตรงนี้มาถึงในส่วนของตัวอุปกรณ์บ้างเราเอา mindset หรือวิธีคิดที่เราทำฟาร์มไก่มาเอาอุปกรณ์มารองรับอย่างเช่นเครื่องตีน้ำเนี่ย หนึ่งแขนเนี่ย เราพี่คิดว่ามันจะรองรับน้ำหนักปลาได้เท่าไหร่สิ
หนึ่งแขนเนี่ยตามหลักอะมันรับได้ถึง3 ถึง 5 ตันอยู่ครับ ประมาณนั้น
อันนี้คือที่เราเข้ามาที่เอาเครื่องตีน้ำเข้ามาช่วยก็คือว่าเพื่อจะรองรับ ออยไบโอแมสของปลาหนึ่งแขน
รองรับ
5 ตัน
ครับผม
มีทั้งหมดในบ่อนี้ก็คือ
4 ตัว
4 ตัวก็20 ตัน โดยรวม
4 ตัว 20 ตันโดยรวมครับ
แล้วเป็นไงพี่เข้าเป้าไหม ทุกรอบ
เข้าเป้านะ
เข้าเป้า
ทุกรอบ ไม่มีธุรกิจไหนที่มันไม่เคย มีผ่านการทดลองมาหรอก มันก็มี ล้มลุกคลุกคลานบ้าง ระบบที่นี่ไฟดับไม่ได้นะ เพราะความหนาแน่นขนาดนี้ระบบ generator ดับปุ๊บนี่เจนติดปั๊บ
มีเครื่องสำรองไฟพร้อม
มีเครื่องสำรองไฟพร้อม
ครับผม
ประสบการณ์ตรงนี้ที่เราทำฟาร์มไก่มาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ทุกอย่างก็คือรองรับไว้หมดละ
ไฟฟ้าอันดับหนึ่ง แต่นี้ถ้าคุณจะคิดจะทำธุรกิจนี้นะ ผมบอกไง อันดับหนึ่งคือไฟฟ้า
อืม
ปลาคุณป่วย คุณยังรักษาได้นะแต่ถ้าไฟคุณดับเมื่อไหร่เนี่ยคุณตายยกบ่อนะ
อันนี้คือสำคัญนะถ้าจะทำระบบแบบพัฒนาการเลี้ยงอะไรก็ตาม
ถ้าทำระบบพัฒนาเนี่ย
ที่สำคัญคือไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ต้องมีอ่ะต้องสำรองไว้ ครับผม
ต้ องชัดเจน
ครับ
ต้องตอบโจทย์ระบบตรงนี้ให้ได้
โอเคครับผม ในเรื่องของตัวผลผลิตบ้างชลประพัฒน์ฟาร์มของเราเนี่ยครับผมมีผลผลิตออกสู่ตลาดเดือนละเท่าไหร่ครับปลาเนื้อ
ปลาเนื้อเนี่ยปลานิลปลาทับทิมรวมกันนี่ประมาณ60 ตันต่อเดือน
ครับเดือนละ60 ตัน
60 ถึง 80
เรากระจายไปที่ไหนบ้างครับพี่
ก็ ตอนนี้ ปลาเนี่ยปลานิลเนี่ยเราก็อยู่ในเขตบุรีรัมย์โคราช สุรินทร์ แล้วก็ไปศรีสะเกษ
พวกอีสานใต้ในโซนนี้
อีสานใต้
ครับผม แล้วคุณภาพเนื้อปลาพอผู้เราไปเอาไปขายแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง feedback จากผู้คนกินหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เอาปลาเราไปขาย
ปลาของเราเนี่ย ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นโคลน พี่อยากจะบอกว่าปลาของเราเนี่ยไม่มียาปฏิชีวนะนะ
ตรวจสอบได้
เขาตรวจสอบย้อนกลับได้เลย กรมประมงเนี่ย มาเอาฟาร์มพี่เป็นโมเดล ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ทำเป็น food safety ได้มากที่สุด
ให้มีความเอาเรียกว่าอาหารปลอดภัยอะเนาะ
อาหารปลอดภัย
มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคกินได้
ใช่
ครับผมโอเคล่ะในส่วนของตัวสุดท้ายละ อยากจะให้พี่เก่ง ฝากในเรื่องของอาชีพการทำการเลี้ยงปลาแล้วก็ mindset ในการทำธุรกิจแบบนี้ครับผม
อันดับแรกของการทำธุรกิจนะครับผม พี่บอกเลย เราต้องดูความน่าจะเป็น <coughs> ธุรกิจปลาเนี่ย พี่ว่ามันเป็นไปได้ ธุรกิจปลานี่จะไปได้อีกไกล ความคิดในหัวของพี่ก็คือว่าไก่เนี่ยไม่ยังส่งออกได้ทำไมปลาจะส่งออกไม่ได้วะ
อืม
<coughs> ต้นทุนตอนนี้คุณมองว่าสูงอะแต่สักวันหนึ่ง คุณหาจุดที่ มันไปได้
อืม
การเลี้ยงปลาเนี่ย คุณจะมองว่าคุณจะขายในประเทศอย่างเดียวคุณคิดผิดแล้ว
อืม
คุณต้องมองว่าคุณจะไปส่งออกได้ยังไง เราจะทำมูลค่าสินค้าตรงนี้ เพื่อตอบโจทย์ เพื่อการส่งออกได้ยังไง
อืม
คุณจะเลี้ยงปลาในแม่น้ำอยู่เหรอคุณจะเลี้ยงปลา คือเขาไม่ยอมรับอ่ะ
คนซื้อฝรั่ง
ฝรั่งมันไม่ยอมรับอ่ะมันบอกว่าเอ้ยคุณเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยคุณควบคุมยังไงอ่ะ
ไป อืม อืม
แต่ถ้าไก่ของเมืองไทยนะ ทั่วโลกยอมรับนะว่าเป็นไก่ที่ได้คุณภาพที่สุดในโลก
อืม
พี่ว่าปลาเราอะ ในธุรกิจตรงนี้ยังไปได้จุดนั้น
อืม
เพราะเราต้องเอาโมเดล ของสิ่งที่เราทำได้แล้วอะ มาต่อยอด กับ ผลิตภัณฑ์อื่นกับ สัตว์เศรษฐกิจตัวอื่น
ทุก
พี่ว่ามันเป็นไปได้
ๆเป็นไปได้ฮะ หรือว่าทำให้มีคุณภาพ
ใช่ทำให้มีคุณภาพ
เพิ่มมูลค่าทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดในการส่งออก
เป็นไปได้หมด
นะครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากพี่เก่งครับชลประพัฒน์ฟาร์มปลานิลแบบพัฒนาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับ